ตอนนี้เราคณะเดินทางเรามาถึงมาวินแล้วนะครับมากับฝนด้วยครับ
มาวินพูลวิลล่า
อ๋อเหรอหน้าต่อออกได้เลยเนาะ
ตอนนี้ มากับฝนแล้วครับ มา
เชิญครับ
บ้านนี้มีกี่ห้องพักครับเนี่ย
มีสี่ห้องครับ
โอ้โหสี่ห้องพักมีสระว่ายน้ำ ระวังลื่นกันนะ
เชิญค่ะทุกคน
หนูเด็ก
ครับ
หวังว่าจะถืออยู่ดีๆแล้วหวังว่าจะไม่หลุดลงไปตกน้ำถ้าตกเนี่ยก็จบเลย
โอเค
เชิญครับ
อ่า โอเคครับ
ตาม
อ๋อ เข้ามา เข้ามา เข้ามา
คนเชิญจ้า
หวังว่าจะลุงหญิงถือดีๆแล้วอยู่ๆมันจะไม่ร่วง
อืม
มาเก็บเลย
ฮะ อ่า
มา
มีเครื่องเสียงครับพี่
เรามาดูห้องกัน
สี่ห้องนอน
ห้องที่หนึ่ง
อืม จัดห้องสวยจังเลย
เปิดไฟก่อนนะคะ นี่ อยู่ตรงไหน โอ้ดูห้อง
แล้วเขาจัดเหมือนเหมือนไอ้นี่ป่ะเหมือนห่าน
ห้องน้ำ
อ่า
แนวจัดเหมือนห่าน
ห้องแรกนะ
หง
ห่านหงเนี่ยนะเรียกไม่ถูก
สิ เอามาห้องที่สองกัน ห้องสอง โอ้ยห้องนี้มากเลย เปิดไฟก่อน
ของหนูอยู่
โอ้เปิดไฟสิ
อืม
โอเค อ๋อห้องนี้ก็ดูอบอุ่นห้องน้ำเหมือนกันไหม
อืม
ห้องน้ำมี shower
โอเค เหมือนกัน
เดี๋ยวเพิ่มสิ ห้องนี้อ่ะลงมาห้อง
นี้
อ่า อันนี้ห้องเล็กนะห้องเด็ก
ห้องนี้ห้องนี้เล็กไม่มีห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไงห้องน้ำเขามีตรงนี้
อ๋อ เป็นห้องต่อ
แล้วก็เชื่อม
แล้วก็เชื่อมเป็นห้องอ๋อนี่ไงห้องแฝด
อืม ห้องแฝดเวลาเด็กๆมา
นี่เป็นห้อง
ห้องน้ำนะครับ
อ๋อนี่มีสระว่ายน้ำนาเดียจองห้องนี้
อืม อันนี้ด้านหน้า
นาเดียจะเปิด
จริง
ครับ
ประตูแล้วถึงสระ
สระว่ายน้ำ นี่ครับ แล้วก็ตรงนู้นจะมีห้อง ห้องโต๊ะพูลเนาะ อ่า มีโต๊ะพูลแล้วก็มีด้านหน้าจอดรถได้สองคันนะครับ แล้วก็จอดริมถนนด้านนอกได้อีก โอเค มีโซน ห้องรับรอง แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับส่วนกลางนะครับ ห้องน้ำส่วนกลาง อันนี้ก็โซนออกมาด้านนอกข้างบ้านนะครับ มีครัวนอกให้เรียบร้อย มีตู้เย็น แล้วก็มีเครื่องซักผ้าอยู่ด้านนอกด้วย อ๋อมีเครื่องซักผ้าอยู่ให้นั่นอยู่ด้านนอกด้วยโอ้ อืม โอเคเลยก็คือมาแบบ มีสี่ห้องนอนนะครับ แล้วก็แต่ละห้องนอนก็มีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีสระว่ายน้ำ แล้วก็ถ้าเดินออกจากตรงนี้ก็จะออกมาที่โต๊ะพูลนะครับ โต๊ะพูล นะครับ โต๊ะพูลแล้วก็ มีสระว่ายน้ำส่วนนู้นแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้จอดรถได้ประมาณสองคัน แต่ส่วนผมจอดอยู่ข้างนอก จอดเล่นจอดอยู่ข้างนอกกันนะครับ เห็นท่าเห็นท่าก้มแทงนี้ มีเท่าไหร่ผมแทงหมดเลยครับ รับรอง
ไม่ไม่ลงสักอัน
<laughs> ปาร์ตี้ท่ามกลางสายฝนเลย
จากชิมกลายเป็นกินแทน
เอาเหรอ จากชิมกลายเป็นกินแทนแล้วใช่ไหม
หิวแล้ว
<laughs> นะครับเชฟ
เดือดเดือด
เชฟได้ยังครับเชฟ
เดือดเดือดเลยดูดิ
เดือดๆเลยใช่ไหม
อ่ะ เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยพุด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 ้
อ๋อโอ หมึกไข่ครับหมึกไข่ กุ้งเผาไปไหนแล้ว อ๋อ
อยู่อยู่นู่นแล้ว
กุ้งเผา กุ้งเผา อ่าหลานภูมิ เทสแล้ว รสชาติเป็นไงครับหลานภูมิ ผ่านไหมครับ ผ่านไหม ผ่านนะครับ
ไอ้ที่ไม่ผ่านนะคือหมึกมาได้ไงไม่รู้
เออ ผมว่าขอลองอีกจานหนึ่ง
<laughs> ไม่ผ่านคือปลาหมึกเลยครับเนี่ย อันนี้คือบาร์บีคิวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้มีอะไรกินบ้างครับเชฟวันนี้
ไข่ปลาหมึกไข่ครับผม
หมึกไข่ย่าง
แล้วก็ปลาหมึกหอม
หมึกหอม
แล้วก็มีเอ่อ
อันนี้ชุดสุกี้
ชุดสุกี้ชาบูครับผม
ลุงเก่ง
อ๋อ
ลุงเก่ง
ชาบูเนื้อ
สุกี้ชาบู
แต่ไข่ปลาหมึกตรงเนี้ยคุณซัดเรียบไปหมดละ
นะครับ ชาบูเนื้อ
อ๋อนี่นี่เนื้อชาบู
ก็มีกุ้งเผา
โอ้ย วันนี้เราท่างกามไอ้ยท่างท่างท่างกามไม่ได้ ต้องท่ามท่ามกลางสายฝนนะครับ ดูนะครับ โอ้โห ฝน
นี่ครับ
ไม่หยุดเลย ฝนไม่หยุดเลย
ไม่เยอะไม่เยอะครับของกินเรามีไม่เยอะครับ
อืมของกินไม่เยอะครับแต่อิ่มฮะ
มีมีไม่เยอะครับ
เน้นจุกเน้นจุก อันนี้เรามีฝั่ง อันนี้กุ้งเผา เชฟเผาเสร็จไปแล้วนะครับ คู่แท้ความอร่อย พันท้ายนรสิงห์
นี่ไงใบพาย
อืมฟินมากเลยวันนี้ ครับ ขอบคุณมากครับภาษาครับเชฟ ขอบคุณมากครับ
Today
โอ้โห ใหญ่มาก
บี บี คิว
อื้อหือ
นี่นะครับ
ใส่ของขอขออนุญาตหมุนกล้องหน่อยนะครับ โอ้โห
ปาร์ตี้น้ำอัดลมมาก
ปาร์ตี้นะอารมณ์นะครับ ช่วงนี้
เข้าพรรษาจ้า
เรา เข้าพรรษา
ไปออกพรรษา
ข้าวภาษาทางแกงครับ
ไปออกพรรษาเจอกันใหม่
ออกพรรษาเจอกันแน่นอนครับ
ผมผมปีแรกเลยครับ
อุ้ย
ได้
รับน้องใหม่
ใช่
ได้บุญสูงนะเด
ใช
เชฟนี่
ได้
่
เชฟปีแรกนี่อยู่ถึงด้วยครับเนี่ย
ปีแรกครับเอาให้ถึงครับ
โอ้โห ต้องผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ใช่ครับ
อ่า อย่างนั้นเราชนแก้วครับ
ไม่มีนอกลู่ทางเลย
เรา root beer ครับวันนี้
ครับ
root beer อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มีแอบไปกินในครัวไม่มีเลยครับ
อ่าไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ
<laughs> โอเค เหลี่ยมหายไปไหนหมดวะพี่เก่งเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลี่ยมยังไม่มา
เออ
โอ้มาแล้วนี่ไงโอ้
เหลี่ยมไปไหนหมดแล้วพี่เก่งเอ้ย
ขนาดลั่นทุ่งเลย
ใช่ไม่มาเลยอยู่นี่เหลี่ยมยาก
แหมพอหันหน้าใส่กล้องนี่เอาใหญ่เลย นั่นนั่นพอหันหน้าให้กล้องเอาใหญ่เลย
เอ้ ยเหลี่ยมไปไหนหมดนะพี่เก่งนี่
สงสัยเขาจะอยากออกกล้องนะ
พี่เก่งนี่
หมดโต๊ะแล้วหมดโต๊ะแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ ยพี่เก่งนี่
ไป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 
แย่
โอ้โหไปทิ้งขยะลูกเดี๋ยวตกแรงโอ้โห หมดโต๊ะแน่เลย ไปไปนอนละ
มาแล้ว
รอดรอด
ลอง
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วพี่เก่งพี่เก่งใกล้มาแล้ว
โอ้โห มวยได้ใจเอาใหญ่เลยโอ้โห
เวลาอยู่กล้องทำไม
โอ้โห
แย่แล้วแย่เลยแย่แล้วช่วยด้วย เอ๊ะดีเลย
หมวกลบหมวกลบหมวกลบ
เดี๋ยวก่อนรอนางเอกถ่ายรูปเสร็จก่อน ตกแล้วไม่ตกแล้ว
มามาสามสองหนึ่งแล้ว
ถ้าพัดนี่คือ จมตายอยู่แล้ว
สามสอง โอเค
นะ
อะไร